ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ อี พี ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนคงจะรู้จักความหมายของ Data Analytics แล้วใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญคงจะรู้แล้วว่าเครื่องมือในการทำ Data Analytics นั้นไม่ว่าจะเป็น Excel Power บี ไอ Python หรือแม้แต่ Bo ใช่ไหมคะ เราทุกคนคงจะเริ่มรู้จักกันมากขึ้นแล้วใน อี พี นี้ค่ะ พี่แพนจะพาทุกคนนะคะ มารู้ว่าแล้วข้อมูลที่ถูกย่อยจากเครื่องมือเหล่านั้นน่ะ จะไปสู่ที่ไหนกันต่อล่ะ แล้วมีประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้ โอ้โห พี่แพนจะบอกว่ามากมายมหาศาลจริงๆค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีประโยชน์ที่ไหนบ้าง ด้านใดบ้าง ตามพี่แพนมาเลยนะคะ อี พี นี้จะพาไปหาคำตอบค่ะ
ด้านที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องการขายและการบริการแน่นอนค่ะ Data Analytics นะคะทำให้ร้านค้าเนี่ยสามารถเดาใจลูกค้าได้ว่าชอบหรือว่าไม่ชอบอะไร และสามารถเสนอบริการได้อย่างตรงใจค่ะ เพราะทุกวันนี้นะคะ เราสามารถวิเคราะห์ลูกค้าและนำเสนอการโฆษณาของผลิตภัณฑ์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น เช่น Facebook Twitter และก็ Google นะคะ รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆ ก็ใช้ข้อมูลเบื้องต้นของลูกค้าจากการทำ Data Analytics นะคะ เพื่อทำให้เกิด Insight ของลูกค้าและให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำมากขึ้นบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ด้านที่สองนะคะก็คือด้านของการแพทย์ค่ะ Data Analytics นะคะทำให้ทีมแพทย์นะคะ สามารถเก็บประวัติการรักษาของคนไข้ และก็ทำให้การวินิจฉัยโรคเนี่ยแม่นยำยิ่งขึ้น ลดการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ และปัจจุบันนะคะ Data Analytics เนี่ยเข้าไปมีความสำคัญในวงการแพทย์มากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านการเกษตรนะคะ เกษตรกรไทยค่ะ เมื่อมี Data Analytics มาใช้นะคะ ก็จะทำให้ช่วยดูแลระบบน้ำ อากาศ ปุ๋ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้เกษตรกรนะคะ ทราบว่าฤดูไหนเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชชนิดไหน ทำให้เกิดรายได้จากการทำการเกษตรที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ และด้านต่อไปสำคัญไม่แพ้กันในโลกยุค สี่จุดศูนย์ ก็คือเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตค่ะ Data Analytics นะคะ จะช่วยเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน ซึ่งการเชื่อมโยงส่วนต่างๆในการผลิตตั้งแต่วางแผนจนถึงการผลิตจริงเข้าด้วยกันนะคะ จะทำให้การตัดสินใจปรับเปลี่ยนการผลิตให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างชาญฉลาด สามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ ลดแรงงานคน เพราะเมื่อมี Data Analytics นะคะ ก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าจุดไหนสามารถใช้ เอ ไอ ในการผลิต หรือจุดไหนต้องใช้กำลังคนนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นยุค สี่จุดศูนย์ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมการผลิตจึงมีความจำเป็นมากๆ ที่ต้องใช้ Data Analytics มาช่วยทำให้ผลิตผล สามารถที่จะผลิตได้ตรงตามความต้องการลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในเรื่องของการค้าขาย Data Analytics ก็เข้ามามีส่วนช่วยอย่างมากเลยนะคะ Data Analytics นะคะ จะมาช่วยทำให้การตลาดและการโฆษณานั้นดีขึ้น ช่วยส่งเสริมกลยุทธ์ทางโฆษณาและการทำการตลาดให้แข็งแกร่งค่ะ เพราะข้อมูลนั้นนำมาด้วย Customer Insight ที่จะนำมาสร้างสรรค์ Creative Idea ทำให้สามารถเข้าใจในตัวผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นงานค้าขายเนี่ยขาด Data Analytics ไม่ได้จริงๆเลยนะคะ และมาดูกันต่อในวงการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นวงการดนตรีนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ด้วย Data Analytics เอ ไอ ก็สามารถแต่งเพลงเพราะๆให้เราฟังได้แล้ว แถมเราเองก็ได้เพลงที่โดนใจในการฟังในทุกครั้งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าทุกครั้งค่ะที่เราเปิดแอปฟังเพลง Data Analytics นะคะ จะจับข้อมูลการฟังของเราว่าเราชอบฟังเพลงแนวไหน และครั้งต่อไปที่เราเข้าแอปพลิเคชันนี้ เขาก็จะเลือกเพลงที่มีลักษณะคล้ายๆเพลงที่เราชอบนะคะ มาให้เราฟังได้ทุกครั้งเลย นี่แหละค่ะ คือการนำ Data Analytics นะคะ มาใช้ในเรื่องของการฟังเพลงนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของอาหารการกิน Data Analytics นะคะ ก็ยังมีส่วนสำคัญมากๆค่ะ ที่อยู่ในธุรกิจของร้านอาหาร เพราะร้านอาหารค่ะ จะนำ Data Analytics นะคะ มาวิเคราะห์เพื่อให้เกิดความสำราญในการทานอาหารของลูกค้า และก่อให้เกิดกำไรในร้านอาหารอีกด้วย เพราะก็จะรู้ว่าเมนูไหนที่โดนใจลูกค้ามากที่สุด ก็จะทำให้สามารถวิเคราะห์ต้นทุนในการทำอาหารในครั้งต่อไป ได้โดนใจลูกค้ามากขึ้นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายถ้าเราไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือแดดจะออก Data Analytics ก็ช่วยเราได้ค่ะ ด้วยการพยากรณ์สภาพอากาศให้เรานั่นเอง เพราะฉะนั้น Data Analytics นะคะ อยู่ในทุกวงการ อยู่ในทุกช่วงชีวิตของเราเลยทีเดียวค่ะ และนี่นะคะก็คือประโยชน์ของ Data Analytics ที่มาทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนั่นเอง พบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ